CinemaCafe บายหนังหมูหนูพลอย กับดร.ภัสสรสังสี และพลอยศรีสุโร สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
CinemaCafe
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Cinema Cafe ทาง FM 89.5 Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต
ควบคุมและผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีอันเป็นที่รักของเรานะคะ
จ้า
เพิ่มให้
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวจะเบื่อกันซะก่อนนะไม่ใช่หรอกพวกเราก็พูดจนทุกอาทิตย์นะ
อ่า อ่า
ก็เข้าสู่เดือนใหม่แล้วนะต้อนรับเดือน
อืมอืมอืม
ใหม่กลางเดือน6แล้วเนาะ
เออเดือนหกกลางปีโหปึ๊บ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 เลยเออ
เร็วๆนะ พออายุมากๆแล้วเนี่ยรู้สึกเวลาผ่านไปเร็ว
เวลาเดินเร็วจืดจืดเลย
เหลือเกินนะผ่านไปอย่างรวดเร็วนะ
<laughs> อ่าอ่าอ่า
ก็ เดือน6นะฝนก็คงตกทุกวัน
ดีแล
นะเพราะปก้ติก็ช่วงที่ผ่านมาก็ฝนมาอยู่เนืองๆอยู่เรื่อยๆนะ
ว อ่า อ่า เออ
เรียกได้ว่ารถนี่ไม่ต้องล้างแล้ว
ใช่
<laughs> ปกติก็ไม่ค่อยได้ล้างอยู่ นะก็
<laughs> ต้นไม้เขียวชอุ่มดีต้นข้าวนี่แบบโอ้เขียว
เขียว
อ่า
โฮมสตูดิโอของป้านี่ก็แบบ
ติดท้องนาเห็นข้าว
มองไปเห็นข้าวทุกวัน
เออสบายใจ
จะได้รู้ว่าถึงฤดูกาลแล้วนะฤดูกาลเขาเรียกอะไรนะปลูก
อ่า ก็ ก็ทำนาเนี่ยข้าวตั้งท้องอยู่
ทำนา แล้วเดี๋ยวก็จะเขาเรียกอะไร
เกี่ยวอืม
ข้าวสุกเขาเรียกอะไรนะข้าวแบบ
ข้าวออกรวงทุ่งรวงทองอ่า
ออกรวงแล้ว แล้วเดี๋ยวก็เกี่ยว
อ่า
แต่สำหรับภาพยนตร์ในสัปดาห์นี้เนี่ยมันไม่ค่อยได้สวยงามเท่าไหร่นะแบบไม่เกี่ยวอะไรกับทุ่งรวงทองนะเป็น
เออ
เรื่องราวของแบบ ดิฉันต้องดูเลยอ่ะเพราะชื่อนั่นแหละ
เอาคุณพูดเองนะ
เอ้าใช่ไหมก็ชื่อภาษาอังกฤษสิ
เออ อ่าชื่อภาษาอังกฤษ
ชื่อภาษาอังกฤษก่อนนะแล้วก็นักแสดงนำนะที่อยู่ในใบปิดหน้าหนังนี่ก็น่าดูอยู่แล้ว
อืม
นะก็ทำให้แบบอยากกดเข้าไปดูนะชื่อภาษาอังกฤษว่า Mother's Instinct นะชื่อภาษาไทยว่า
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถ้า Mother Instinct แปลภาษาไทยแบบ
สัญชาตญาณแห่งความเป็นแม่
อ่าแต่เขาตั้งชื่อภาษาไทยว่า
สันดานแม่
ไม่อยากเห็นหน้าแต่คนตั้งชื่อจังเลย
ไม่ว่ายังก็ยังดีเป็นสันดานแม่มันไม่ได้ลากเสียงยาวไปกว่านั้นนะแต่ก็แบบ ก็จะจริงๆเขาตั้งก็ถูกแล้ว
เออก็ใช่ก็ดีมีลีลามีลีลา
ใช่ไหมเผอิญว่า คำว่าสันดานก็อาจจะเป็นคำภาษาปากไม่ใช่ภาษาเขียน
ดู เออ
นะถ้าเป็นภาษาเขียนก็ใช้คำว่าสัญชาตญาณอะไรอย่างนี้ใช่ไหมล่ะแต่ก็ถูกแล้วเพราะว่าหนังมันก็เป็นเรื่องราวของ
แอ
ความเป็นแม่สัญชาตญาณความเป็นแม่นะหรือว่าเอาพูดง่ายๆก็สันดานเขานั่นแหละนะ
อ่า อ่า <laughs>
เป็นหนังของปี24เมื่อสัก
อืม
เอ้ยก็หนังปีที่แล้วเนาะ นะแล้วก็
อืม
ผู้กำกับเนี่ยไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นชาติอะไรนะแต่ชื่อว่าคุณบินอย
อืม
เดลโฮมนะคะแล้วก็เขาบอกว่าเป็นภาพยนตร์แนวจิตวิทยาระทึกขวัญนะดัดแปลงมาจากภาพยนตร์ฝรั่งเศสอีกทีหนึ่ง
อืม อืม
นะ ภาพยนตร์ฝรั่งเศสชื่อว่าดูเอลัสอันนี้อาจจะออกเสียงไม่ถูกนะ
อืม
หนังของฝรั่งเศสเนี่ยฉายเมื่อปี 18 ปี
อ๋อ
18 แล้วก็บอกว่าดัดแปลงซึ่งหนังเรื่องนั้นน่ะก็ดัดแปลงมาจากนวนิยายอีกทีหนึ่ง ก็คงเป็นแบบเขียนออกมาเป็นนิยายเนาะแล้วก็มีการเอาไปทำเป็นภาพยนตร์นะคะเขาบอกว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน
อืม
ย่านชานเมืองของอเมริกันในยุค
อืม
60 ก็เป็นยุคย้อนยุคไป
เหรอในนี้เขาบอกเรายังดูนึกว่า50
เก่ากว่านั้นใช่ไหมรู้สึกว่ามันแบบ
เออเพราะว่าดูแฟชั่น
ดูจากอ่ะแต่เขาแต่งตัวสวยเนาะ
เออดูแฟชั่นแฟชั่นมันประมาณ 50
ดูแล้วก็แบบอยากจะลุกขึ้นมาแต่งตัวนะแล้วก็แบบ คุณแม่ทั้งสองท่านเนี่ยนะที่มารับบท
อ่า
<laughs> มาโชว์สันดานเนี่ยนะก็คือคนนึงเนี่ยชื่อว่าคุณแม่อลิสนะนักแสดงที่มารับบทก็คือคุณเจสสิก้าเชสเตนนะ
เออ อ่า อืม
เจสสิก้านี่เขาก็ดังมาจากเรื่องมิสโลน นึกออกที่เป็นหนังบูหนังบู
เหรอไม่เคยดู เออ
นะจริงๆเธอ
ไม่
ก็โลดแล่นอยู่ในหนังอะแหละเล่นทั้งเป็นตัวประกอบเป็นทั้งตัวหลัก
อ่า เออ เออ
นะ มาเปิดดูประวัติว่าอายุเท่าอีฉันเลย
อ๋อเหรอ
เกิดปีเดียวกัน
อ่าสันดาน
นะเล่นเละสันดานแม่
<laughs> เหมือนกัน
Molly's Game ที่แบบไปเล่นแบบเป็นผู้หญิงเขาเรียกอะไรก็คือเป็นหนังแอคชั่นแล้วก็แบบ
อ่า
ขายความสวยด้วยขายความเก่งความบู๊ความฉลาดอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จริงๆก็เล่นอีกหลายหลายเรื่อง
อ่า อ่า
Interstellar อะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะแล้วก็ อีก
อ้าวเหรอเล่น Interstellar ด้วย
น่าจะเป็นอาจจะไม่ได้เป็นตัวหลักเนาะ
เพราะแอนแฮทเวย์เล่น Interstellar
อ่ะเหรอแสดงว่าอาจจะเล่นเคยเจอกันแล้วนะแล้วก็คุณแม่อีกท่านหนึ่งนะก็คือชื่อว่าคุณแม่ซิลีนนะรับบทโดยแอนแฮทเวย์แอนแฮทเวย์นี่เขาก็เป็นนักแสดงแถวหน้าแล้วเนาะนะรับบทหลากหลายนะคะ
เออ ด้วยกัน อ๋อ อืม โอ้โห อืม เออ
ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยทั้งอลิสแล้วก็ซิลีนเนี่ยเป็นสองแม่บ้านที่เหมือนกับว่า อยู่ใกล้ๆกันเป็นเพื่อนสนิทกันมีสามีไม่ใช่คนเดียวกันนะหมายถึงมีสามีใช่ไหมมีครอบครัวแล้วก็มีลู
อืม อืม มันดู perfect
กชายที่ก็วัยใกล้กันเป็นเพื่อนกันด้วยนะเพื่อนลูกเพื่อนเธอเพื่อนผัวเพื่อนเมียอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่า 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 อ่า
อ่ะก็ดูเหมือนจะ perfect เพราะว่าก็เป็นแม่บ้านใช่ไหมสามีก็ออกไปทำงานนะแล้วในหนังนี่ก็ไม่รู้ยังไงเนาะก็จะมีสามีที่หน้าตาแบบบ้านๆแต่สองคนแม่สองคนแม่ทั้งสองคนเนี่ยโอ้แต่งตัวสวย
อ่า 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 <laughs> เป๊ะ
แขนนี่เป็นลำแบบ ผ่านการออกกำลังกายไป
เออ
คือแบบดูแบบ ดูไม่เหมือนคุณแม่แบบชาวชนบทสักหน่อยนะหมายถึงว่ารูปร่างอะดูเป็นเหมือน
ในเรื่องนี้แบบ บ้านชานเมืองนิดนิดนิดนะเออแต่ว่ารวยอ่ะ
ใช่ ก็คือมีเขาเรียกก็แบบ
รวยไหม
ก็คือเป็น typical American dream อะที่แบบว่าอ่ะ
ถูกจะใช้คำว่า American Dream มาใช่เลย
ก็คือแต่งงานใช่ไหมมีเขาเรียกอะไรมีครอบครัว
มี มีบ้านมีรถยนต์มีภรรยามีลูก
มีลูก มี
มีฐานะทางการเงิน
มี อยู่ได้ไม่ลำบากแต่ก็ไม่ได้ว่าไม่ได้แบบอู้ฟู่แต่ก็คืออยู่ได้อ่ะใช่ป่ะ
อ่า อ่าอ่า อ่า
ทีนี้ก็ แต่ว่านะคือแล้วในหนังก็จะมีความน่ารักก็คือเหมือนกับว่าคุณแม่ทั้งสองก็จะสนิทกันทำเซอร์ไพรส์วันเกิดให้
อืม
คุณแม่ หมาย
อืม
จำไม่ได้แล้วว่าอลิสทำให้ซิลีหรือซิลีทำให้อลิส
อืม
ทำอาจจะทำให้น้องแอนแฮทเวย์เพราะฉะนั้นอลิสทำให้ซิลีเหมือนกับว่ามีการทำเซอร์ไพรส์ปาร์ตี้วันเกิดนะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืมอืม อืม
แล้วก็เวลาขับรถไปรับก็คือเหมือนกับว่าคุณแม่ก็ไปรับลูกของทั้งสองอะไรอย่างนี้เนาะ
อ่า เหมือนผลัดกันไปรับใช่ไหมเออ
อะไรแบบนั้นนะแบบก็คือมีวิถีชีวิตแบบนั้นพึ่งพาซึ่งกันและกันหรือถ้าเกิดมีเรื่องที่ไม่สบายใจก็คิดได้ว่าก็
อ่า อ่า
คงเมาท์มอยกันตามประสาคุณแม่
อ่า เออเออ
ใช่ป่ะแต่ว่าเหตุที่มันพลิกผันก็คือว่าลูกชายของซิลีนเนี่ย
อ่า
นะที่ชื่อว่าน้องแม็กซ์เนี่ยนะเกิดอุบัติเหตุนะต้องเน้นคำว่าอุบัติเหตุเสียชีวิต
อ่า เออ
นะแล้วมันกลายเป็นว่าคือลูกเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ากว่าจะได้มาสักคนนึงมันก็อาจจะไม่ได้ว่าง่ายเนาะต้องผ่านกระบวนการ
อืมอืม อืม
ทำหรือกระบวนการอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็กว่าจะมาใช่ป่ะแล้วก็เป็นลูกแบบลูกชายหัวแก้วหัวแหวนกำลังแบบ
เลี้ยงดูโห เออน่ารักอ่ะ
กำลังพูดคุยกำลังแบบใช่ไหมเนี่ย
น่ารักมาก
แล้วก็เสียชีวิตแน่นอนเศร้าแน่นอนมันไม่ใช่แค่เศร้าแค่ครอบครัว ของซีลีนเนาะก็คือครอบครัวของอลิสเนี่ยที่เป็นเพื่อนบ้านเนี่ยก็รู้สึกแบบ
อ่า
เสียใจไปด้วยเพราะว่าเธออยู่ในเหตุการณ์
อ่านั่นแหละ
ประเด็นมันคืออย่างนี้เธออยู่ในเหตุการณ์แล้วอยู่ๆหนังก็เปลี่ยนจาก
โอ้โห
ความสวยงามอ่ะ เป็นความหวาดระแวง
dark เลย
เป็นความแบบ ใครทำเป็นความสงสัยซึ่งกันและกันเป็นความแบบ
อ่า อ๋อ
เบื้องหน้าที่ว่าสดใสอะเบื้องหลังอะมันไม่ใช่
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยมันดูแล้วมันแบบ
อ๋อเออเออเออ
แล้วมันก็ ถ้าถามดิฉันคาดเดาแล้วก็คาดเดาไม่ได้อะคือตอนแรกนึกว่าคนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้นปรากฏว่าเอาหนังมันก็ค่อนข้าง
เออ เออ
twist
เออเออเออ
มันจะทำให้เราสงสัยเสมอว่าเอ๊ะ
ใครใคร
อลิสหรือซีลีนที่เป็นคนไม่ดี หรือ
อ๋อใช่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 
เนื้อมาหรือใครหลอนกันแน่
อ่า
หรือว่าเธอแบบดูเหมือนภายนอกจะเป็นคุณแม่ที่แบบ
อ่า
สวยงามแต่จริงๆแล้วลึกๆแล้วเป็นแบบ dark
อื
มีจิตใจอันแบบ
ม
อะไรอย่างเงี้ยดูแล้วแบบ
จิตใจคือต้องเข้าโรงพยาบาลแหละ
สันดานแม่ไง <laughs> ดูแล้วก็แบบเดาตอนแรกเดาเหมือนจะถูกเสร็จแล้วหนังคือหนังทำให้เราเชื่อแบบนั้นใช่ไหมว่าคิดว่าเนี่ยน่าจะเป็นคนนี้ทำแน่ๆแล้วปรากฏว่าอ้าว
เออ อ่า อ่า
ไม่ใช่มันพลิกไปอีกอันนึงแล้วก็เหมือนคนนี้จะทำเรื่อยๆแล้วอ้าวพลิกมาอีกทางนึงหมุนไปหมุนมา
เออ เออคนเขียนบทมันเก่ง
ต้องดูจนจบ
เออเออเออ
คือลากไปจนสุดท้ายแล้วสุดท้ายพอฉากเดียวแล้วก็คือเฉลยหมดเลยทีนี้
แล้วแบบว่า ไอ้ ไอ้ฉาก
จาก
คือตอนจบที่คือมันเหลือเชื่อนะว่าโอ้ยเรื่องราวมันไปไกลถึงขนาดนั้นเลยเหรอมันแหม่
อ่า เออ มันดูข้างหน้าดูข้างนอกว่าเป็นแบบแม่บ้านเป็นคุณแม่เลี้ยงลูกมีสามีที่
ใสๆ
รักและดูแลและเป็นห่วงอะไรเงี้ยดูแบบเหมือนจะเป็น
เออ เออเออ
perfect family
ดู perfect มากเลย
แต่จริงๆแล้วเอ๊ะ มันไม่ใช่แต่ไอการที่ไม่ใช่นั้นนะมันเพราะอะไรนะอ่ะก็ไปดูนะว่ามันค่อยๆแบบ
เออ อืม
คือแล้วหน้าตานักแสดงโดยเฉพาะคุณเจสสิก้าที่มันมีความแบบ
เดี๋ยวนะเชสสิก้าที่ผมบลอนด์อ๋อ
เจสสิก้าก็คือคนผมบลอนด์ คนที่ลูกไม่ได้เสีย
เออโอ้โห
คนที่ดูเหมือนจะจิตเหมือนจะป่วยทางจิตแต่แบบแล้วเล่นหน้าตาท่าทางลูกตาที่ขยับแบบ
เออ เออเออเออใช่ตอนแรกใช่
โอ๊ย ดูจิตป่วงมาก
ใช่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 
น้องแอนแฮทเวย์มาใสๆมาแบบใส่สร้อยมุก
อ่า เออ
ผมดำตีโป่งใส่ชุดแบบเดรส
เออ เออ
สวยถุงมือรองเท้าดูแบบ
เออ โอ้โหเออนะดูแล้วอยากแต่งตัวแบบว่าโอ้โหยุคนั้นสวยจังเลยนะเออ
เฮ้อ ลูกมา แล้วก็ดูแล้วก็แบบ
แม้แต่เอวเราไม่ได้
ไม่เป็นไรแล้วก็เป็นสาวอวบไป plus size นะแล้วก็ดูแล้วก็แบบดูมีความหวานหวานละมุนละมุนแต่อุ๊ยมันก็ไม่ใช่ไง
เออ
ไอความที่ดูเป็นโรคจิตนั้นอุ๊ยก็ไม่ได้จิตจริงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคิดว่าคุณผู้ฟังน่าจะพอเดาออก
อืม เออ
นะแต่ว่าไปดูให้สาแก่ใจว่าแล้วในท้ายที่สุดอะ ใครกันแน่หรือ มันสันดานขนาดไหน สันดานเท่าเราหรือเปล่า
ฉันชอบคนตั้งชื่อหนังจัง อยากแกะ
สันดานแม่ค่ะเดี๋ยวเราพักสักครู่ไปดูหนังของป้าค่ะ
CinemaCafe บายหนังหมูหนูพลอย สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
CinemaCafe
เชิญค่ะป้า
ในขณะที่เราตึงเครียดกับภาพยนตร์เรื่องสันดานแม่นะคะเราก็จะมาพักผ่อนสมองด้วยหนังไทยคุณชาย
อ่าอ่า
คุณชายเขาชายนี่คือไม่ใช่คุณ มีนอนหนูกันลันแบบ ชาย
ไม่ shining
เออประมาณอย่างนั้นน่ะแต่ชื่อภาษาอังกฤษเขาชื่อ
อ่า
The Cliché
อ่า
The Cliché มันก็เป็นศัพท์ด้านภาพยนตร์ด้านละครที่มันพูดถึงอะไรที่มันซ้ำๆน่าเบื่ออย่างเช่นว่าอ่ะ
อืม
พระเอกนางเอกถ้าจะเจอกันก็เดินชนกัน
อืม
นึกออกว่าของตก
อ่า
หรือว่าเจอกัน กำลังจะรักกันเนี่ยต้องหกล้มแล้วก็ล้ม
อ่า
หน้าชนกันหรือจูบกันเลย
อ่า
หรืออะไรอย่างนี้หรือว่าพระเอกนางเอกหลงป่า จะต้องเจอกระท่อมร้างริมทางในป่าในป่าฝนตกฝนตกแต่ในกระท่อมนั้นมีอุปกรณ์ครบเครื่อง
ฝนตกฝนตก
เช่นนี้เป็นต้นนี่คือคำว่า cliché ซึ่งมันมีนัยยะในเชิงลบมากกว่าบวกนะ
อ่า
cliché เนี่ยเพราะมันเป็นอะไรที่แบบเฉยๆซ้ำซากซ้ำซากอะไรอย่างเงี้ย
อืม เป็นอันรู้กันแบบเออ
เป็นอันรู้กันเช่นเอ้ยนางเอกปลอมตัว
อืม อืม เป็นผู้ชายไหม
เอาเป็นผู้ชายยังไงเอาหน
ดูไม่ออก
วดแปะหน้าอกบลืมเลย
อ่า เออผมสั้นใส่วิกผมสั้น
แต่พระเอก ไม่รู้
เออ
<laughs> แค่มีหนวดโอเคเป็นผู้ชายแหละ <laughs> เช่นนี้เป็นต้น
อ่า
นี่คลีเช่เนาะอันนี้กำกับโดยคุณชัชวาลวิศวะบำรุงชัยหนังป
ปีที่แล้ว
ีที่แล้วก็
อืม
จริงๆเรื่องนี้ตั้งใจว่าจะไปดูในโรงภาพยนตร์และด้วยเหตุอะไรไม่รู้ ก็เลยตามมาดูใน Netflix ก็แล้วกัน
ตอนนี้ฉายเข้ามาฉายแล้วตอนนี้
ฉายแล้วเนี่ยดูสนุกลุกนั่งสบายนะจะรีดผ้าจะพับผ้าแต่จริงๆอะตั้งใจดูจะสนุกนะ หนังเรื่องนี้ของคุณก็ดัดแปลงมาจากอะไรนะเยอะแยะเลยอะ
นิยายนิยายที่แล้วก็เป็นหนังอีกทีหนึ่ง
อันนี้ก็ดัดแปลงมาจากละครเวทีชื่อเรื่องชายกลาง The Musical
อ่า
อันนี้ของในเครือของทาง Workpoint
ค่ะ
อ่ะ เรื่องเปิดฉากมาด้วยตัวละครหลักคือชูดเนี่ยแสดงโดยคุณจ๋ายที่
อืม ไททศมิตร อ่า
คุณจ๋ายอะนะซึ่งช่วงนี้ก็ดังอะแหละ จ๋ายนี่เขาจะเป็นผู้กำกับเป็น content creator ซึ่งทำหนังแบบกึ่งๆนอกกระแสหนังแล้วก็เกลียดละครน้ำเน่าเกลียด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 ที่สุดถึงไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว แต่จ๋ายเนี่ยมีแฟนชื่อน้ำน้องนา
หมายถึงในเรื่องฮะ
ในเรื่องใน
ชูดชูดอ่า
ชูดนะแล้วก็ น้ำเนี่ยก็เป็นแฟนของจ๋ายน้ำเนี่ยแสดงโดยคุณอาทิตยาตรีบูดารักษ์สุดจะอยู่ในกลุ่ม 4EVE อ่ะ
อ๋อเหรอเป็นนักร้องอืม
ฉันไม่รู้จักเลยทั้งแก๊งเนี่ย 4EVE เล่น ไม่ <laughs> รู้จักสักคนโอเค แต่น้ำที่แฟนของชูเนี่ยแบบคลั่งไคล้ละครน้ำเน่า
อ่า
มากนางจะมีหนังสือดาวพระศุกร์ บ้านทรายทองมีอะไรอีก
บ้านทรายทอง อะไรนะวานิดาเหรอนับไหม
เยอะเยอะแยะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเหินฟ้าอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลยเก็บไว้เรื่องย่อเรื่องย่อเก็บไว้อะไรเงี้ย
อ่า เออ
ซึ่งเขาเพราะว่าเขาทำผมใช่ไหมบางทีลูกค้าก็มานั่งอ่านเวลาทำผมอะไรก็เพลินๆไปแล้วตัวน้ำก็ชอบชื่นชอบมากเลย
อ่า
แต่สองคนนี้มันเป็นแฟนกันนะ
อืม
วันดีคืนดีน้ำเขาก็ดูละครน้ำเน่าจะมีอยู่ตอนฉากที่แบบว่า นางเอกใส่ชุด เจ้าสาวสวยงามเลยแล้วก็ถูกไอตัวผู้ร้ายอ่ะปล้ำฉันจะยัดเยียดความเป็นผัวให้เธอ ไอ้น้ำก็ดูไปลุ้นไปดูไปลุ้นไปแต่ไอ้เฉพาะฉากเนี้ยฉันจะยัดเยียดความเป็นผัวให้เธอกลายเป็นฉากที่มันฮอตแล้วเด็กๆเนี่ยเอาไปทำเลียนแบบ
อ่าอืม
นึกออกมาก็เป็นคลิปทำเลียนแบบไปอะไรเงี้ยเหมือนล้อไอ้จากไอ้ละครเรื่องนั้นซึ่งมันดังมากในเรื่องใช่ไหม
อืม
ปรากฏว่า ไอ้ชูนั้นเห็นแล้วมันรู้สึกมันทนไม่ไหวอ่ะเฮ้ย ทำละครอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะมันมอมเมาเยาวชนอ่ะไอ้ฉากอย่างเงี้ยแล้วทำไมถึงปล่อยให้ออกมาปล่อยให้ออกมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ หรือฉากพระเอกข่มขืนนางเอกอย่างเงี้ยมันไม่ควรจะปล่อยให้ออกมาแล้วมันมอมเมาเยาวชน
อืม
วันนั้นก็กินเหล้าเมาแต่เมาแตะแล้วก็เลยเอาไข่เน่าน่ะทำคลิปด้วยนะ ไปเคลี้ยงที่ไอ้บริษัทที่ทำละครเรื่องนี้ซึ่งไอ้บริษัทที่ทำละครเรื่องนี้เจ้าของก็คือเฮียวิทย์
อืม
แสดงโดยคุณสัญญาคุณากรโอสัญญานี่เล่นเก่งมาก
อืม อืม
แล้วไอ้คลิปไอ้ก็เป็นไวรัลไอ้ที่แบบว่าไปเคลี้ยงไข่ไปตะโกนด่าเขาหน้าบริษัทผลิตละครเนี่ยเอาเฮียวิทย์มันจะเก็บไว้ไหมล่ะมันก็ฟ้องเนี่ย
ไป อืม อืม
พอฟ้องแล้วก็ชนะด้วย
อืม
พอชนะแล้วเรื่องของเรื่องคือเองจะต้องชดใช้ค่าเสียหาย5 ล้านบาท
อ่าทำไงล่ะ
ไอ้ชูดแล้วแกจะจ่ายยังไง
อืม อืม
เอาละสิไอ้ชูดที่เก่งกล้าก็เลย
ก็เลยต้องทำหนัง อย่าบอกนะ
ถู
คลีเช่
กไอ้ชูดก็เลยจะต้องไปรับใช้เฮียวิทย์ไอ้เฮียวิทย์ก็เลย
ต้องนาง ในการเป็นผู้กำกับละครน้ำเน่า
ถูกต้องแล้วครับ
<laughs> เออเออเออสนุกดี
นี่แหละคือที่มาของเรื่องนี้
เออ
ไอตอนที่เจ้าชูดเนี่ยแบบคือมันหมดท่าแล้วไม่รู้จะยังไงตอนที่จะไปขอร้องเฮียวิทย์เนี่ยเขาเอาโล่ที่เขาประกาศเกียรติคุณว่าเขากำกับดีเด่นอะไรเนี่ยซึ่งมีชื่อและนามสกุล
ไม่รู้จะ อ่า
มีชื่อและนามสกุลไปให้เฮียวิทย์
อ่า
เฮียวิทย์เห็นขนาดนี่คือจุดที่แบบอนุญาตให้ทำละครชดใช้หนี้นะ
อ่าเพราะว่ามีโล่
จากไอ้เพราะมีโล่นะและมีโล่และชื่อและนามสกุลเฮียวิทย์เฮ้ย
อืม
ชื่อจริงชื่อสมชายเหรอแล้วก็หัวเราะโอ้ยมีพ่อ
บูลลี่เหรอเฮียวิทย์
โอ้ยมัน มีจุดคลิกของคำว่าสมชายนะว่าเอ้ย
อ๋อ อ่าอ่า
พ่อ สมัยนี้ยังมีพ่อแม่ตั้งชื่อลูกว่าสมชายอยู่วะแล้วก็หัวเราะนะตัดไป
เออ อ่า
หลังจากนั้นชูดก็จะต้องมีอันเป็นไปว่าจะต้องไปกำกับไอ้ละครน้ำเน่าให้ไอ้เฮียวิทย์เนี่ยแหละว่าเอ้ยมันจะ
อืม
และไอ้ทุกตอนที่แบบว่ามันกำกับมันก็จะขัดใจแต่ปรากฏว่ามันทำได้น้ำเน่าถูกใจ
ทำได้ดีมาก
ทำได้ดีมากแล้วคนก็จะชอบอย่างเช่นว่า
เออ
ฉากคุณยาย ในเรื่องชื่ออะไรนะเปลือกปริศนาหรืออะไรเปลือก
ชื่อ
จำได้ไม่ได้แล้วคือนางเอกละครที่ไอ้เจ้าชู้กำกับชื่อข้าวเปลือก
อืม
ชื่อข้าวเปลือกนะ เช่นไอ้ข้าวเปลือกชายเจ้ายายของข้าวเปลือกอะตาย
อ่า
ก็ต้องร้องไห้
อ่า
ก็จะมีเจ้านางเขาก็ไปช่วย น้อง
อืม
เอาให้น้ำตามันเยอะๆกว่านี้ได้ไหม
อ่าน้ำเน่าไงมันต้องแบบ
มันต้องเล่นใหญ่หน่อย
ฟูมไฟายเออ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 
พี่เอาน้ำตากี่หยดดี 3 หยด
เออ ห้าหยด
5 หยด เอา5 หยดก็แล้วกันยายฟื้นขึ้นมาแล้วต้องให้ยายเล่นใหญ่ด้วยไหม <laughs> เฉพาะฉากนั้นแบบอยากฮามากเลยว่า
ตลก
เฮ้ยมันจะทำได้จริงๆไหม พี่และหนูต้องจบที่กล้องนี้นะ
อืม
มันตวัดนะหนึ่งสองหยดทีละแหมะแหมะแหมะแล้วมันทำหยดได้จริงๆแล้วอียายก็เล่นแบบจากที่แบบตายนิ่งๆอ่ะ <laughs> มันจะต้องแบบโอ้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  ฉากนั้นฉากเดียวฉันก็ให้แบบว่าให้ดาวหลายดาวแล้วแบบโอ้ดีมากสนุกมาก
อ่ะ
<coughs> ไอ้ ละครนี่เจ้าชู้กำกับเนี่ยมันก็จะแบบเต็มไปด้วยคลีเช่ของละครน้ำเน่าเช่น
อ่าทั้งหมดมารวมกันอยู่
ในละครเรื่องนี้เลย
ในหนังเรื่องนี้ด้วยไงเออ
ใช่ก็คือแบบนางเอกอีข้าวเปลือกจะต้องปลอมตัวไป
อ่า
แปะหนวดเข้าไปนมตุ้มเลย <laughs> พระเอกก็เชื่อเลยว่ามีฉากตบกันอีตัวร้ายกลิ้งเข้าไป18ตลบหรือว่าอีตัวร้ายอีกตัวจะต้องเป็นคุณหญิงแม่
อ่า อืม อืม
คุณหญิงแม่จะต้อง ตีผมโป่งๆอันนี้แสดงโดยคุณรัดเกล้าโอ้โหเล่น
ตีโป่งใส่เพชร อะไรเอออมรดิตอืม
ใช่ตลกมากตีผมโป่งแล้วก็ต้องกรีดร้อง
อืม
หรือว่าฉากเปิดพินัยกรรม
อืม
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเรตติ้งก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นในขณะที่ชูบอกทำไปได้ยังไงแต่ก็แอบยิ้ม
อ่า อ่า
แต่ก็ก็ดีนี่
อ่าก็ไม่แย่นะหนังน้ำเน่า
ก็มันก็ทำให้คนดูสนุกเนาะ
เออ
ทุกคนก็สนุกทุกคนก็มีความสุขคนในกองมีความสุขเพราะว่าพอเรตติ้งดีเขาก็มีรายได้อะไรเงี้ยไอ้น้ำก็ชอบ
เออ อืม
มันเริ่มเข้าใจนิดๆว่าอ๋อจริงๆแล้วไอ้ละครน้ำเน่าอย่างน้อยมันทำให้คนหลีกหนีจากความ เบื่อหน่ายในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยก็มาขายฝันกันมา
ในชีวิตนะ
หลีกหนีไปสักช่วงเวลาหนึ่งให้เขามีความสุขบ้างอะไรหนังเรื่องนี้เนี่ยทำเพื่อคารวะ เราต้องใช้คำคือมันนอกจากจะล้อเลียนละครน้ำเน่าแต่มันก็มีนัยยะในเรื่องของการคารวะละครน้ำเน่าด้วยเช่นเดียวกัน
อืม เราก็เลี่ยงไม่ได้หรอกว่าเราก็เกิดและเติบโตมากับนิยายน้ำเน่าเกิดและเติบโตมากับละครน้ำเน่า
ถูก แมน
จริงๆก็ทุกสังคมแหละถ้าไปดูก็โซฟโอเปร่าแบบหนึ่ง
โอ้ ฉันไม่อยาก
ฝรั่งเขาก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งใช่ไหม
ฝรั่งเนี่ยฉัน
คน อิตาไม่ใช่คนสเปนอะอเมริกาใต้ก็อีกแบบหนึ่งเกาหลีในอดีตดิฉันก็ว่าก็มีเหมือนกัน
โอ้โห เคย เกาหลีอย่าว่าอดีตปัจจุบันนี่ก็อย่างน่าอย่างเน่าเลยฉันก็ดู
นั่น ปัจจุบันก็ยังมีน้ำเน่าบางเรื่องก็เน่าแบบเอออ่ะ
เน่ามากเน่ามากคือ มันเหมือนเป็นเบื้องลึกของมนุษย์แต่ว่าจริงๆมันอยากหลีกหนีมันอยากขายฝันแล้วก็อยากจะเจอผู้ชายหล่อๆเหมือนพระเอกในเรื่องหรือผู้ชายก็อาจอยากจะเจอนางเอกแต่ส่วนมากผู้หญิงดูนะ
อ่า เออ อ่า อ่า
ละครน้ำเน่ามักจะ
อ่าอ่าอ่า
มันถึงมีคำว่าโซปโอเปร่า
อืม
นั่นแหละอ่ะแต่อีเรื่องเนี้ย ความที่มันเป็นละครซ้อนละครใช่ไหม
อืม
ในชีวิตจริงของไอ้ชุดน่ะก็จะเน่าซะยิ่งกว่าฉันจะบอก keyword กาดอกจันว่าไอ้ป้ายสมชายเนี่ย
อืม
มีพ่อมีแม่ตั้งชื่อลูกว่าสมชายหรือว่าสมัยนี้ไปดูเอาเองก็แล้วกัน
ว่ายังไง
ว่าคืออะไรยังไงแต่ดูเล่นเก่งมาก
อาโอ้อยากรู้เลยอะว่าทำไมถึงชื่อสมชาย
อ่า ดูเลย
อ่าโอเคหนังไทยด้วยไม่ต้องคิดไม่ต้องอ่านซับ <laughs> รีดผ้าก็ได้
อ่า ไม่ต้องแบบสนุก เชียร์เชียร์เชียร์เออมาเออ
เอ อไปดูสนับสนุนหนังไทยกัน
เออเออ
ฝากไว้นะคะวันนี้สัปดาห์นี้ 2เรื่อง2รสเหมือนเดิมนะคะหมดเวลาแล้วยังไงเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า อ่า สวัสดีค่ะ
CinemaCafe บายหนังหมูหนูพลอย